สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาอ่านคำพื้นฐานป หนึ่ง ชุดที่สองนะคะ ชออุดอชุด ทออีทีไม้เอกที่ ชุดที่สอง ก อาวเก้าไม้โทเก้า กอำกำ นอเออดอเนิด กำเนิด กอำกำ ลออะงอลัง กำลัง กออินอกิน กออีกีไม้เอกกี่ กออุงอกุ้งไม้โทกุ้ง กออูกู กอเอเกไม้ตีเก กอเองอเกงไม้เอกเก่ง กอเอะบอเก็บ กอเอมอเกม กอเอเก รอเอเรเกเร กอลอเอื้อเกลือ กอเอาเก้าไม้โทเก้า ออีอีไม้โทอี้เก้าอี้ กออเกาะ กอเออดอเกิด กอเอียวอเกี้ยวไม้เอกเกี่ยว กอแอแก กอแอแกไม้เอกแก่ กอแองอแกง กอแอวอแก้วไม้โทแก้ว กอแอะแกะ กอรอไอไกลไม้โทใกล้ กอไอไก่ไม้เอกไก่ กอลอไอไกล ขอโอนอขน ขออะขะ ยออะยะขะยะ ขอวออาขวา ขออขอ ขอองอของ ขออะงอขัง ขออะนอขัน ขออัวดอขวด ขออะบอขับ ขออาขา ขออานอขาน ขออาขาไม้เอกขา ขออาขาไม้โทค่า ขออขออางอขางไม้โทข้าง ขออาดอขาด ขออามอขามไม้โทข้าม เมื่อนักเรียนอ่านจบแล้วนะคะ ให้ผู้ปกครองลงชื่อวันที่เดือนพศ ขอบคุณค่ะ